เลยค่ะ หนูเชื่อว่าทุกคนมี มีการคิดและวิเคราะห์ดี ว่าอันไหน คนไหนดี คนไหน คนไหนพูดดี คิดดี ทำดี คนไหนมีทัศนคติดี คนไหน ที่ มีกิริยาแบบไหน ทุกคนสามารถแยกแยะได้นะคะ ไม่ไม่ต้องห่วงเลย เขาแบบสบายมากเธอ เขาชินไปแล้ว เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ มันตลอดมา
ดูซิ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ไหนดูสิคะ
ดูซิว่าขาดยังเอ้ย สวยยัง
ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้โห นี่คือฟอกไฮไลท์นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันได้เลย จริงๆ คนฟังเยอะๆได้ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราไม่พูดถึงดีกว่าค่ะทุกคน ชีวิตเราเดินหน้าเห็นไหม เดี๋ยวฉันจะไปทำ sexy line นะทุกคน ต่อไปดูได้เลย คือก่อนที่จะไปทำ sexy line ขอผอมลงอีกสามโลก่อน แล้วก็ทำ sexy line ว่าคุณหมอจะได้แบบทำให้สวยๆ เนาะ พอทำ sexy line ก็จะ ลายชัดขึ้นแล้วออกกำลังกายง่ายขึ้น โฟกัสที่เรื่องของเราใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียนเต้นค่ะทุกคน จะไปเรียนเต้นให้ แบบ เก่งขึ้น เพราะคนเต้นยังไม่เก่ง ลายไม่ชัด ลายเต้นไม่ชัด หืม อะไรอ่ะ เออ เอ่อ ไม่ต้องห่วงอโลค่ะ อโลโอเค อโลชินเหมือนกัน ทุกคนชินค่ะ คนรอบข้างหนูชิน แล้วก็ไม่ต้องห่วงพี่ลา พี่ลาก็ชิน ทุกคนชินหมดแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อ เข้าใจสติเขาแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนเดินหน้ากันหมดแล้ว ชีวิตพวกเราดี ชีวิตในแก๊งพวกเราคือดี ดีมากๆ ดีกันหมดแล้วค่ะ คือทำมาหากินแยกย้ายกันเจริญเติบโต เรื่องในอดีตไม่มีใครพูดถึงเลยนะคะ ตอนนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ชีวิตจะมีอะไรมากมาย ว่างก็มานั่งทำผม ตกกลางคืนมาก็ไปหาทำเล็บ เดี๋ยวคืนนี้จะไปหาพี่อีท วันนี้จะไปหาพี่อีท พาพี่อีททำคอนเทนต์ใดๆ พี่อีทก็แบบ พี่อีทอาจจะแบบเก่งเรื่อง YouTube มาก เราก็จะไปแลกคอนเทนต์กัน นี่คือการทำสิ่งที่ดี เราก็จะไปแลกคอนเทนต์กัน เออ เราถนัด TikTok ใช่ไหม แล้วก็ไปแลกความรู้กับพี่อีท พี่อีทถนัด YouTube ใช่ไหม เออ พี่อีทก็เอาความรู้เรื่อง YouTube มาอะไรอย่างนี้ อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ค่ะ จริงๆบางเรื่องมันตลกมากพูดอะไรมาบางทีจับอันนี้มาใส่อันมั่วซั่วไปหมดตลกมาก โอ้ ไปลาวันไหนไม่บอก เดี๋ยวก็บอกแหละไม่บอกเท่ากับไม่ไม่บอกเท่ากับเออทุกคนก็รู้หนูบอกหมด ชีวิต อะไรที่เขา อยากให้เขาดูถูกอาโลนะ ไม่มีใครดูถูกใครได้หรอกค่ะทุกคนรู้ดีว่า ว่าใครเป็นยังไงตัวเรารู้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่ไปลดค่าตัวเองก็ไม่มีใครดูถูกเราได้ ทำสีอะไรเดี๋ยวรอดูนะสวยมากเธอ หนูจะต่อต่อไฮไลท์เอาเพราะว่าหนูไม่สามารถทำไฮไลท์ทั้งหัวได้หนูก็เลยทำไฮไลท์แค่จะงอยหน้าอย่างนี้กับไฮไลท์แค่แบบรอบนอกกรอบมันนิดนึงเพราะว่าผมหนูจะไม่ไหว อันนี้คือไฮไลท์เราใช่ไหมคะช่าง
ใช่ค่ะร้านทูสี
เดี๋ยวเราจะต้องทำสีทำสี ออก
ที่กลัวมันมันติดเหลือง
อ่าเพราะงั้นก็ต้อง
สีนี้เหรอไฮไลท์อ่ะ
ให้แห้ง ยังไม่ยังไม่
อ๋อเราจะทำ เราจะเอาเอาสีใส่ใช่ไหม
เข้า
สีแบบ
อีกนิดนึง
ใช่อีกนิดหนึ่ง
นะเพราะมันหลอกตาตรง เขามันจะเป็นเทาเหมือนในเล็บเลย
ทุกคนมาทำได้นะที่นี่เอมี่นะคะร้านเอมี่ต่อผมนะ พี่กลับจะอยู่แบบเด่นชัดมากเนาะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีค่ะ
อยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีอยู่อะไรอะอยู่ตลาดตะวันนา
ตลาดตะวันนาใช่
ตะวันนาบางกะปิ ทักมาปรึกษาช่างกันได้ทุกคน ไอจี
ก็
แท็กไว้แล้ว
เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วคนสวยอยู่แล้วสวยไปอีกใช่ <laughs> ตลกนะคำเนี้ย ตามสืบชีวิต <laughs> แบบมึงเคยไปตามสืบชีวิตไผบอ
บอก ชีวิตกูบอกก็เนี่ยค่ะ ไม่อยากอีก
<laughs> นี่เราจะทำสีนี้ทุกคน โอ้ยยืมโทรศัพท์เนี่ย กูสิถ่ายคลิป กูไลฟ์สดอยู่กูสิถ่ายขั้นตอนการเอาสีมาให้กันเบิ่ง อ่าหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ คนอยากมาดูความแตกต่างแน่เลยได้เลยค่ะ
ระวังบ้างคนคน หาที่ไหนเร็ว
<laughs>
เดี๋ยวตัวนี้พี่หน่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปไปที่ฟังกัน เดี๋ยวนะยกยกไว้ยกไว้
เราอย่าไปทำตามความต้องการของเขาค่ะ พอแล้วทุกคนอย่าหาเว้าซะเว้า <laughs> มันเมื่อยเนาะทุกคนเมื่อยเออ ชีวิตเราก็เมื่อยพอแรงแล้วเดะเราใช้ชีวิตแต่ละมื้อน่ะ
คนนี้แหละ
พอไปวัดไปวาธุรกิจก็ได้ <laughs> บอกสินค้าตัวใหม่หน่อยไม่ต้องมาแอบถามเลยนะ เนี่ยเมื่อคืนน่ะ เอ่อเห็นแพ็กเกจแล้วสวยมาก แพ็กเกจสวยมากนะคะ เอ่อประมาณ เดือนตุลารู้เรื่องเธอปลายเดือนนี่แหละก็จะเริ่มไปเปยแล้วปลายเดือนนี้นะคะ ใช่ทำไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ทำแค่ข้างหน้าไม่กล้าทำทั้งหัว แพ็กเกจสวยมาก ไลฟ์กับอาโลบ้างนะไลฟ์ไปเสร็จตะกี้เลยครับผม ยังก่อ ยังก่อ อ่ะฮะ กูไม่ได้ยิน เอาอีหยังก่อ บอบ้าง ไม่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 เดาแล้วไม่บอกเดาไปเดามาเดี๋ยวก็เดาถูกสิ สินค้าตัวใหม่เห็นผลในหนึ่งคลิป สวยงาม ปังมากสวยสุด อ่ะเอาสรุปสั้นๆนะคะทุกคนหรือคนจะแบบ ไม่ไม่เลิกพูดเนาะก็คือ ทุกคนก็เห็นว่าหนูไม่เคยไปยุ่งกับเขานานมากๆแล้วนะคะก็ต่อไปนี้ใครจะพูดอะไร นะคะก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติ คือชีวิตหนูมีความสุขและเดินหน้ามานานมากแล้วเรื่องของอดีตถ้าอยากจะพูดต่อไปเชิญพูดเลยนะคะต่อให้เป็นสิบปีอยากจะพูดเรื่องในอดีตเป็นสิบปีก็พูดไปอีกสิบปีข้างหน้าถ้าชีวิตหนูมีความสุขชีวิตหนูดี หนูจะสนใจชีวิตในอดีตด้วยหรอ ถูกไหมคะทุกคน เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนบอกว่า ต้องฟ้องหรือว่าอะไรหนูบอกตรงนี้นะคะหนูไม่ได้สนใจเลยเพราะหนูคิดว่ามันคือเสียเวลาชีวิตมากทุกวันนี้ชีวิตหนูทำมาหากินและ ทำงานเยอะมาก ทำธุรกิจเยอะมากนะคะคิดงานตลอดเวลาจะเอาเวลามาเสียเวลากับการพูดหรือปากของคนที่ไร้สาระที่ไม่ไม่จบไม่สิ้น สักทีอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันตลกและหนูไม่ไปให้ค่าคนแบบนั้นแล้วค่ะหนูรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะปกติเลย นะเพราะว่าคนที่ปกติเขาจะไม่ไปนั่งสืบเรื่องชีวิตคนอื่นแล้วก็จะไม่อาฆาตแค้นของไม่อาฆาตแค้นคนขนาดนี้อันนี้คือคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตและก็ไม่ปล่อยวางในชีวิตเป็นคนที่ งงมากค่ะทุกคน นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ พูดแบบเท่านี้ก็พอแล้วหนูก็เชื่อเชื่อว่าเขาก็ยังจะไลฟ์ต่อไปนะคะ ยังจะไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆก็ให้ทุกคนแบบ ถ้าใครอยากจะติดตามอยากจะดูก็ดูต่อไปเรื่อยๆได้ถ้าทุกคนไม่อยากถ้าทุกคน ไม่อยากเสียสุขภาพจิตก็ไม่ต้องไปดูนะคะ เนาะ แต่สำหรับ
ถ้าไม่ต้องถามเลยว่าเป็นไรแม่ยืนหัวเขาถึงมา
หืม โฟกัสแค่ยาโลใช่ค่ะชีวิตที่เรามีความสุขมากทุกคนเราไม่ต้องไปตามสืบชีวิตใครเลยนะคะทุกวันนี้คือแบบ happy มากนะคะทำงานโฟกัสชีวิตตัวเอง เด้อ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงคนรอบข้างหนูนะคะตอนนี้คนรอบข้างคือก็ชิน กับคนคนนั้นแล้วนะคะคือเรา เข้าใจแล้วนะคะว่า ว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะคือเขาเหมือน เหมือนลมเหมือนอากาศเหมือนพายุที่เข้ามาเป็นวันๆไปนะคะก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาโฟกัสหรือไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ มาแบบ ปวดหัววุ่นวายบางทีมีคนส่งมาให้ดูเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตลกดีว่ะเออมันก็เป็นเรื่องตลกไปแล้วนะคะ มีมีมีพลังบวกเยอะค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่า คำว่าเวรกรรมมันมันมีอยู่จริงค่ะเพราะว่าตัวหนูบางทีอะทุกคนค่ะเราทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ หนูว่าทุกคนเป็นไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์เราเคยทำอะไรผิดมาเราเคยเจอค่ะที่เวรกรรมมันตามสนองเราเจอทุกคนนะคะทุกคน แบบมันจะเห็นทันทันตามากตัวหนูก็เคยเจอเห็นทันตาจริง นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้สักวันหนึ่งก็จะผิดพลาดเพราะเพราะปากของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการพูด อืม ก็ก็อยากจะอธิบายตรงนี้ทุกคนฟังก็คือไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะคะก็หนูหนูหนูไม่สนใจแล้วแต่ถ้าใครถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะสนใจต่อหรือว่าอยากจะฟัง ไม่เป็นไรแต่หนูเตือนไว้ก่อนนะเสียสุขภาพจิตเพราะเขาคือคน toxic ที่ส่งพลังลบให้กับคนอื่น และพูดให้พูดให้คนอื่นเป็นลบไม่ได้มีพลังบวกอยู่ในนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าอยากแบบ เข้าไปฟังก็นั่นแหละ อาจจะเป็น ถ้าทัวร์ลงหรือว่าถ้าคนไปเม้นด่าเขาเยอะอันนั้นคือเขาจะรู้สึกมีความสุข อันเนี้ยเท่าที่หนูเห็นมานะคะ ก็ประหลาดคนเหมือนกันแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าทัศนคติเป็นเป็นยังไงเนาะเพราะเราก็ไม่เคยเจอเพราะเวลาที่เราโดนคนด่าเราจะรู้สึกแย่ นะคะเราจะชอบให้คนมารักเราจะชอบทำให้คนรักมากกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วเราจะไม่พูดถึงกันอีกแล้วนะทุกคนนะต่อไปก็ถามก็แบบ